ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผม พ้อกันครับผม คนเดินกินปลาแดกครับพี่น้อง ครับ บ่ได้พ้อบ่ได้พบกันโดนครับกับการหาอยู่หากินตามธรรมชาติครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาลองใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปลาเบิ่งครับ เบ็ด50หลังครั้งแรกของ ในรอบปีนี้ครับพี่น้อง จักสิหมานบ่หมานบ่ฮู้ในไฮ่นาบ่มีนะบ่มีหม่องให้ใส่ครับ มีอยู่หม่องงานนี่งานเดียว ครับก็สิใส่นี่ห้องข้างหลังนี่ครับ ก็สิลองเบิ่ง เบ็ด50หลังครับพี่น้อง มากับเหยื่อฮวกครับผม เหยื่อฮวกซื้อมา2 ขีด 2 ขีด50 บาท ครับผม ตัวเป็นขาแล้วก็มี นี่ อุ๊ย <laughs> เอาโอเคครับ ประมาณ5 โมง 5 โมงครึ่งกว่าๆครับผมไป เดี๋ยวเรามาลองใส่เบ็ดปลานำกันเบิ่งครับพี่น้องว่าสิได้โตได้แต้มสิหมานบ่ครับผมแต่ว่ามีคนมาใส่อยู่ครับเหยื่อฮวกคือกันนี่ล่ะ ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้กันอยู่เพิ่นลงเรือแต่ว่ามันจะหกแหน่จักหน่อยการถ่ายทำอาจสิยากแหน่จักหน่อยครับผม ไปเดี๋ยวไปลุยใส่เบ็ดปลานำกันเลยครับผม ลุยเลยครับ นี่แหละครับพี่น้องไม้ ฮ่องครับฮ่องขุดปีกายนี่ เดี๋ยวมาลองใส่เบิ่ง ครั้งแรกเหยื่อฮวก โอ้ตะเวน ทางผีบ่ไป หกเดี๋ยวลงไปนี่อ้อมไปพูนกลับมา เถียงคือเก่าครับผม ไปเดี๋ยวลุยใส่เบ็ดกันเลยครับพี่น้อง ไปหลังแรกแหกมาเลยครับผม หลังที่สองเรียบร้อยครับผม เอาครับพี่น้องผม มันไปทางพุ่นมันสิย่างยากแน่จักหน่อย เดี๋ยวผมสิใส่ให้เรียบร้อยจั่งค่อยมาลุ้นนำกันครับ ว่าเฮาสิมีโตมีแต้มสิได้ปลาไปอยู่ไปกินบ่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดให้เรียบร้อยก่อนครับผม จั่งมาลุ้นนำกันครับผม เดี๋ยวมาพ้อกันตอนยามครับพี่น้อง โอเคครับ อ่ะครับพี่น้องผม เดี๋ยวได้เวลาไปยามเบ็ดเฮาแล้วครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปลุ้นไปเบิ่งนำกัน สิมีโตมีแต้มบ่ครับผม บรรยากาศมีลมพัดช่วยๆ ครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปลุ้นนำกัน เป็นสีเงียบๆ บัดหนึ่ง ที่ว่าลมพัดพุ้น <laughs> ใบตองกล้วยปลิวเว่อๆ ไป ลุยยามเบ็ดกันเลยครับ จักสิหมานบ่หมานนะพี่น้องเอ้ย <coughs> ลองใส่เบิ่ง เหยื่อฮวกอย่างดี ลุ้นนำกันครับพี่น้อง โอ้ย คือจังกองจ้องอยู่แท้เนาะ ตายอยู่บ่นี่ โอ้ย บ่ตาย ยังบ่ตาย ยังบ่ตาย หลังแรกก็บ่หมานเลย หลังสอง หลังสองก็บ่ตาย โอ้ย หอย มา ลุ้นไปนำกันครับผม เงียบกริบเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยพุ้น หลังพุ้นก็คือเก่า หัว สิมีโตมีแต้มบ่น้อเนาะ เอ้า เบ็ดบ้านเบิดดอก เดี๋ยวลุ้นอีกครับผม ไป ลุ้นไปนำกัน หลังนี้ปลาเสี่ยมติดพี่น้อง โอ้ย แต้มแรกปลาเสี่ยม นั่น โอ้ย ปลาเสี่ยม นี่ครับผม เอา เก็บไปต่อครับผม นี่ <laughs> แต้มแรกปลาเสี่ยมพี่น้อง ตัวงามอยู่ อ่ะ โอเค เก็บไปต่อครับ หลังนี้มีอาการพี่น้อง แต่ว่าสิมีตัวบ่ โอ้ย มันแน่นอิงกิ่งเห็นไหม คันเบ็ดโค้งมันพี่ อยู่บ่น้อเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว ตั้งกล้องแป๊บนึง เดี๋ยว เบิ่งกันพี่น้อง มีตัวบ่ มันหลุดแล้ว โอ้ยเนาะ อยู่ให้เด้อ พอได้ป่นนะ โอ้ย โอ้ บ่เป็นตาอยู่แท้เนาะพี่น้องเอ้ย อยู่ อยู่พี่น้อง นั่น จั่งซี้ได้ไหม ใส่ก็ได้ดีๆ ครับผม แต่ว่าตายเรียบร้อย เอา แต้มสอง เป็นปลาค่อครับผม ไป เดี๋ยวใส่เหยื่อไปต่อครับ ยังหน่อยกับบ่ฟ้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเสียบเหยื่อไปต่อครับผม เสียบเหยื่อเรียบร้อยไปต่อครับผม โอ้ หลังนี้ก็ยังบ่ทำงานครับ ฮวกยังอยู่ โอ้ หลังนี้ก็เหยื่อตายพี่น้อง เปลี่ยนเหยื่อใหม่ ไปต่อ หลังนี้มีแต้มพี่น้อง แต่ว่าอิหยังคือหมุนอีหลี โอ้ย เดี๋ยวเบิ่ง อิหยังกินมัน ติดแต่หัวค่ำบ่จัก ห้อยแหบ ปลาเสี่ยมใหญ่ เอา โอเคครับผม แต้มที่สาม เก็บไปต่อครับ หลังนี้ร้อนพี่น้อง ใส่เหยื่อไปต่อ เงียบขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตก ใส่ไป ไป ลุ้นต่อไป อีกบ่หลายหลังหรอกครับผม ได้ยินเสียงดิ้นพี่น้อง ลุ้น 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 โอ้ มาแล้ว อีกแต้มที่สี่ ไอ้จ้อ ไอ้บล็อก ปลาค่อครับผม ใส่ป่น ใส่ป่น ใส่แกง อ้าว โอ้ย ใส่ซ้ำตัวตายเลยพี่น้อง ครับเนาะ ใส่แกงนี่ดอก แต้มที่สี่ ปลาค่อ โอ้ หากินยากครับคือมื้อนี้ โอเคครับผม ไปต่ออีกประมาณสี่ห้าหลัง สี่แต้มครับผม ไปต่อครับ หลังนี้เห็นขาวๆ พี่น้อง ปลาเสี่ยม โอ้ ตายโคตรเลาะ ปลาเสี่ยมกินฮวก <laughs> ไป แต้มที่ห้า แต้มที่ห้า อีกหลังเดียวครับพี่น้อง อีกหลังเดียวจบ ไป หลังสุดท้ายครับผม บุญบ่ มีบ่ โอ้ย มีจัด เนี่ย นี่ เหยื่อร้อนครับผม เดี๋ยวเสียบเหยื่อ เดี๋ยวไปเบิ่งแต้มเฮา ครั้งแรก ไป หมดเรียบร้อยครับพี่น้องผม มาเบิ่งแต้มเฮา แต้มเฮาพี่น้องเอ้ย พอได้กินอยู่นี่ ได้ปลาเสี่ยมสอง ปลาค่อสองครับผม เอา เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นนำกันใหม่ครับพี่น้อง ครั้งแรก ได้ส่ำนี้ก็เอาละ มันหาหม่องใส่ยาก น้ำในไฮ่นากับเพิ่นมีครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพ้อกันครับผม ลุ้นต่อมื้ออื่นเช้าครับ พรุ่งนี้เจอกันครับ อ่ะ หลังสุดท้าย นี่แต้มเสยพี่น้อง นี่ ใส่ในไฮ่นา <laughs> โอ้ย เอา ใส่ป่น ใส่ป่น หลังสุดท้ายพอดี เห็นมันบ่อนก็เลยลองใส่เบิ่ง หยุด หยุด ชุบ นี่ครับผม โอเคเลย เหยื่อฮวกเฮา อ๋อ เพิ่มแต้มพี่น้อง สรุปไปแล้วแต่ว่าเพิ่มใหม่ เพราะว่าทางกลับบ้านครับผม ได้ปลาค่อสาม ปลาเสี่ยมสาม เป็นหก โอเคครับ มื้ออื่นเช้าลุ้นใหม่ครับผม แต้มสุดท้าย ใส่ไว้วานสิบ่มีปลาก็เลยสรุปก่อน โอเคครับ มื้ออื่นเช้าพ้อกันใหม่ ครับพี่น้องผม สวัสดีเช้า ตอนเช้าๆ ครับผม ไป ได้เวลามากู้เบ็ดแล้วครับ ได้เวลาแล้ว โอ้ย ขึ้นได้ปลาไปห้าหกตัว บ่หมานปานใด โอ้ หลังแรก เหลือแต่ดวงเบ็ด โอ้ย ไป หลังที่สอง เหยื่อก็ยังอยู่ ตายไปนี่ โอ้ บ่ตายพี่น้อง โอ้ย บ่ตายก็สิปล่อยสู่ธรรมชาติ ไป หางสิหลุดแล้ว ไป ลุ้นต่อครับผม สังเกตเบิ่งก็มีปลาขึ้นป๊อดแป๊ดป๊อดแป๊ดอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันคือบ่กินเบ็ดเท่านี้เลยนี่ ปลารอฝนบ่ เอา เดี๋ยวหลังใดมีโตมีแต้ม เฮาจั่งเบิ่งนำกันครับพี่น้องผม เพราะว่าสถานที่มัน เพื่อคลิปสิบ่ได้ยาวเกินไป โอเคครับผม เดี๋ยวลุ้นโตหลังใดมีแต้มครับ เสร็จเลยพี่น้องเอ้ย นี่กู้เบ็ดมาได้ นี่หลังที่ 20 เหยื่อร้อน พุ้นปลาก็บ่อนอยู่นี่พี่น้อง พุ้น เอ้ย แต่ว่าบ่เอาเบ็ดว่ะ ปลาห่วงฝนบ่ เอ้า ยังบ่ทันหมานครับผม มีบ่อนมีหยังอยู่ ปลาเสี่ยมปลาหยังก็มันบ่กินเบ็ด ฮวกก็ยัง กู้ฮวกใส่ถุงมา <laughs> ไป อีกบ่หลายแล้วครับผม ลุ้นอีกบ่สิมีแต้มบ่ทางพุ้น โอ้ 20 กว่าหลังกำลังเห็นแต้มพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทางก็แฮงสั้น ปลาเสี่ยม ตัวงามๆ พี่น้อง ตัวสวยๆ อยู่ แต้มแรก โอ้ย มอง 4 เซนพอดี ใส่มองบ่ ตัวสวยๆ ขาวๆ เหลี่ยมๆ เลย เลยจักห้าหกตัวไข่แม่ว่าเป็ดกับพ่อเป็ด แต้มแรกได้ปิ้งแล้วพี่น้อง เออ ปุ่นฮวก <laughs> ฮวกออกขา ไป ลุยต่อ เอา เลี้ยงหลังเลย มาอีกแต้มหนึ่ง ปลาเสี่ยมคือเก่าล่ะครับ อุ้ย อย่าฝ่าว่า อย่าฝ่าว่า โอ้ อย่าหลุดเด้อ หายากอยู่ อุ้ย ติด แต้มสอง ยามเช้า พอได้ปิ้งนี่แม่ สิมาเฝ้าสู่หลังกับบ้า โอ้ย เบ็ดปักมือ ตัวคือไข่เนี่ยครับผม สองตัวเท่าๆ กันเลย โอเคครับ ไป โอ้ หลังนี้ดีดเบ็ดอยู่ปลายเบ็ด ปลามัน น้ำมันนั่นอยู่นี่พี่น้อง น้ำมันรุดรัดรุดรัดอยู่ ใส่มองเนาะ มอง 4 เซน อ้าว หลังนี้รู้สึกสิมีแต้มครับพี่น้อง เอ้า เลี้ยงหลังเลยเว้ย ปลาอยู่ส่วนพี่ตัวท่านี่ โอ้ย นั่น ตัวน้อยกว่าเก่า แจ๋วเลย เอ้า ตัวนี้ สุดยอด ไป ไปต่อครับผม มาอีกแต้มหนึ่งครับ คุณหมอ คุณหมอ เออ คุณหมอครับ ใส่สวยเลยคุณหมอเฮา มา โอเคเลยครับผม ไป เก็บ คุณหมอใส่สวยๆ บ่ขี้ร้ายเด้ นี่เหยื่อฮวกเด้ เอา ครับผม สวยๆ เอ้ย ไม่มีอะไรเลย ฟ้าว หลังนี่คันโกงเลยพี่น้อง คันโกงเลย แต่ว่ายังบ่หวังหลาย มันสิผิดหวัง โอ้ สีหนักๆ อยู่ สีหนักๆ อยู่ หนักหญ้า ว่าแล้ว อย่าฟ้าวหวังหลายยังไง ฟ้าวครับผม เหลืออีกสองหลังพี่น้อง โอ้ มีแต้มครับผม ปลาเสี่ยมคือเก่า โอ้ยเนาะ ตัวน้อยลงเถอะเนาะ ฮะ ปลาเสี่ยมคือเก่าครับผม ไป อีกหลังเดียว เสียงปลาบ่อน ปลาบ่กินเบ็ด เปล่าครับผม เหยื่อก็ยังดิ้นยังแข็งแรงดีอยู่เลยพี่น้อง เหยื่อ ไป เดี๋ยวสรุปผลงานเช้านี้เฮา บ่เป็นท่าปานใด 50 หลัง ครับพี่น้องผม สรุปผลงานเฮา บ่ได้เทบ่ได้นั่นหรอกครับผม นี่ ได้ปลาเสี่ยมสี่ตัว ปลาหมอตัวหนึ่ง ฮวกก็เอาเก็บขึ้น ตัวใหญ่ๆเก็บขึ้น โอ้ เบ็ด 50 หลัง ถือว่าบ่ผ่านครับผม แต่ว่าเมื่อคืนได้ไปหก ปลาค่อสาม ปลาเสี่ยมสาม แต่ว่าตัวใหญ่ๆอยู่ปลาเสี่ยมเมื่อคืน นี่ครับผม เอา สิเอาไปต้มหรือสิไปปิ้ง แต่ว่าบ่ใครมักปานใดนะปิ้ง มันแห้งโพด สิมักต้มครับผม ครับ อ่ะ พอได้อยู่ได้กินครับ ครับผม สรุปแล้วครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้ไปอยู่หกตัว เช้านี้ก็ห้าตัว แต่บ่มีปลาค่อครับผม เดี๋ยวสิลองเปลี่ยนเหยื่อเบิ่ง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมช่องคนเดินกินปลาแดกครับพี่น้องผม ขอบคุณที่ยังฮักแพงเบิ่งแยงกันอยู่ตลอดเวลา บ่ค่อยได้ลงคลิป ช่วงนี้ก็สิลงคลิป สิเริ่มหาคลิปลงครับผม ฝนก็บ่ ฝนฟ้าก็บ่ตก น้ำไฮ่นาบ่มี ตะกี้ใส่นำหมู่นี่ พอได้อยู่ได้กิน ปีที่แล้ว ครับผม เอา สุดท้ายนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม มีแต่ความสุขสมหวัง ร่ำๆรวยๆครับผม ร่ำๆรวยๆเฮงๆ สู่ผู้สู่คน เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ว่าสิไปเฮ็ดหยัง หาหยัง ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับผม สำหรับคลิปนี้ คุณพระรักษา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ พอได้กินอยู่แล้วครับผม ครับนี่ ไป กลับบ้านครับ